หน้าไม่ละเด้อขะน้อยโดย มามวนมาซืนกันขะน้อย จวดจะโซโร่เลยฮัลโหลซีด
ฮัลโหลซีโยจะกระดับปากปากฮ่าฮ่า
<laughs> โอ้ยไอ้ไส้หัวเราแบบคนหน้าตาดีเบิ้ง <laughs> โว้ยคนหน้าตาดี <laughs> อันหัวเราแบบคนมีเงินบ้างเด้อบัดนี้ โอ้ย หน้าตาดีกับคนมีเงินคนเดียวกันเนาะว้ายจะแม่นเปิ้นกากไอ้ไส้ไอ้ไส้สุรออาราธนาเพลงหยังขะน้อยโดย
เหตุผลน้ำเน่าครับ
เหตุผลน้ำเน่า วานซาไซ
ให้สาว
ขุมตา
ที่ฟังรายการ
ผู้สาวผู้สาวน่ารักที่ฟังในการ
นะครับ
ป้าที่โท เบิดทุกคนแล้วนะฮักเนี่ย
กาว่าสาระครับ
โอ้ยมีแต่พูดแต่ฮักเด้อฟังรายการไอ้ดุมไบโอนั่นนะ
พิเศษใจง่ายไบโอนี่แหละครับ
นั่นแห่งวันตัว อันนี้บ่นะ
แค่หนาไม่น้ำครับ
บุญดีนะไม่พิเศษสายต่อไปอยู่บ่บุญนะ
ถ้าเป็นผู้สาวสายต่อไปกับพิเศษอยู่ครับ
โอ้ยกันเป็นบักเถือกเดวันนี้
กับบ่ต้องพิเศษ
บ่ต้อง <laughs> ฟังน้ำกันซื่อๆเนาะอุ้ยเจ้ามันขี้ทีเนาะเฮ้อ เอาเอาเอาคันเป็นคันคันเป็นผู้สาวก็ให้ตาตาดีเด้อสายต่อไปคันเป็นผู้ชายดี คันเป็นผู้ชายดีก็ให้รอ
แม่นครับ
รอล่างดินรอหินรอปูน
รอบ่เสียครับ
<laughs> รอมาเสียนี่สิรอไปหนาบ่ถอยตินเนาะ ขอบคุณเนี่ยไอ้ชายจากส่งได้มุมใดแง่ใดของโลกกันหน่อยโดย
ช่างการซุ้มนะครับ
เนี่ยไอ้ชายสายาของเจ้าคือ
นุ่มนิรนามครับ
หนุ่มนิรนามแห่งตานสุมซิตี้ออนไลน์ ขอบพระคุณกันหน่อยโดยเดินทางเด้อเดินทางเด้อโอ้ยโยได้ถือแกครับเงาจวดโซโร เฮ้เฮ้จวดจะต่อด้วยผลงานเพลงนี้ล่ะ เว่าร้ายใหญ่ห่างเนาะ หลายผู้หลายคน อันความหักมันอธิบายยากซะเหลือเกินหาคำตอบบ่ได้ ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมาหักสุดจากห้ามกินเชียวจะน้อยถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี่รักกันทุกค่ำคืนบ่ได้มาได้เหล้ามันยังเศร้าบ่ได้อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะส่วนเรากินแล้วเมามวนกินไร้อ้วนกินหน่อยใจลงดูแลสุขภาพเด้อ